การปล่อยบางความหนาแน่นน้อยเนี่ยก็คือยังไงก็เลี้ยงได้อยู่แล้วครับ การจัดการของเราเนี่ยมันระบบน้ำอ่ะ มันถ่ายเทได้ทุกวันตลอดเวลา กุ้งมันโตเร็วสามารถได้ กินอาหารได้แบบ เต็มที่ของมันอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ากุ้งหนาแน่นอ่ะ คือการจัดการเรื่องเลนดูดขี้กุ้งออกถ้าไม่มีอ่ะก็น่าเป็นห่วงนิดนึง ครับ
เท่ากับว่าเราเลี้ยงในความหนาแน่นระดับเนี้ยก็ถือว่าสบายๆแล้ว
กลางๆใช่ครับกลางๆ
ครับ พอเรื่องของตัว <coughs> ความหนาแน่นแล้วลูกกุ้งสายพันธุ์กุ้งเราเลือกแล้วเนี่ย
ครับ
ในการปล่อยเรามีวิธีการในการต้องมีอนุบาลไหมพี่หรือว่าเราสามารถที่จะปล่อยตรงได้เลยอย่างเงี้ย
ที่สายพันธุ์นี้ที่ผมใช้คือผมปล่อยตรงเลย
ปล่อยตรงเลย
ปล่อยตรงเลย
ไม่มีปัญหาเรื่องของตัว เรื่องของ EMH เรื่องของอะไรในเบื้องต้น
ไม่มีครับไม่มี
ตัวเองนะคะเป็นคนที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับดินน่ะมาแล้วประมาณ 25 ปีนะคะต้องเรียนบอกพี่น้องเกษตรกรทุกท่านว่าอาจารย์ค่อนข้างจะเป็นคนที่เก่าแต่ว่าพอมาวันนี้อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ใหม่กับที่นี่มากเลยเพราะว่าเราเห็นวิธีการคิด เห็นกระบวนการเห็นนวัตกรรมใหม่ๆมากมายนะคะและสิ่งที่อาจารย์อยากจะมาสื่อสารในวันนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวที่คล้ายๆกับที่พี่ไก่ได้พูดไปในบางส่วนในตอนก่อนที่จะพักนะคะคือการที่เรามองเรื่องระบบนิเวศอย่างเชื่อมโยงกันนะคะตอนแรกอาจารย์กลัวมากเลยว่าปัจจุบันน่ะ พี่ๆทุกคนใช้ PE ในการปูพื้นบ่อไปหมดแล้วและจะไม่เหลือดินตะกอนเลยนะคะคือโดยตัวของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เป็นคนทำเรื่องราวอะไรอยู่ใต้น้ำอยู่ในดินนะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันมีค่านะคะอาจารย์รู้สึกว่าทรัพยากรดินมันมีค่าแล้วเราจำเป็นที่ต้องใช้ให้นานๆทรัพยากรดินมันมีค่ามากกว่า มันเหมือนกับเราปลูกพืชเราทำนาหรือเราปลูกพืชผลที่จริงแล้วเมื่อเช้ามีพี่บอกว่าเราเลี้ยงกุ้งเราต้องเลี้ยงน้ำแต่อาจารย์อยากจะบอกพี่ๆว่าเราต้องเลี้ยงน้ำและเราต้องเลี้ยงดินด้วยนะคะเพราะว่าดินมันคือบ้าน